สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้ยาวหน่อยแต่สนุกมากยี่หนอเลยย่อๆมาเล่าให้ฟังกัน แบบง่ายๆ แต่ไม่ขาดรายละเอียดสำคัญสำคัญไปเลยสักนิดเดียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเนอะ ความเดิมจากตอนที่แล้วสรุปว่าการเปลี่ยนเจ้าของไปเป็นสาวงามที่มีพลังในขั้นนายเหนือแท้ของเจ้าแมวขโมยตัวน้อย เป็นเพียงการแสดงละครเพื่อสร้างหลุมหลบภัยให้กับเจ้าของตัวจริงอันเป็นที่รักยิ่งของมัน โดยที่หญิงสาวที่ถูกแมวเจ้าเล่ห์หลอกใช้ ไม่ได้รู้หรือคิดระแวงใด ๆ เลย ในที่สุดสองคนหนึ่งแมวก็ออกเดินทางร่วมกันโดยมีการชี้นำของแมว จนกระทั่งไปพบเข้ากับแมงป่องยักษ์โบราณที่เฝ้าหน้าถ้ำซึ่งมีลูกน้อยของมันอาศัยอยู่ ทั้งยังมีสมบัติอยู่มากมายไม่ยอมห่างไปไหนนายเหนือแท้จากสามสำนักจึงตกลงความร่วมมือกัน จนสามารถฆ่าแมงป่องได้ โดยมีเจ้าเฟิงเป็นตัวช่วยที่สำคัญ จากนั้นทุกคนก็เข้าไปแย่งชิงสมบัติกัน เจ้าเฟิงได้สมบัติล้ำค่ามาหลายอย่าง ทั้งยังได้ลูกแมงป่องมาด้วยตัวหนึ่ง ส่วนแมวขโมยตัวน้อยที่เกาะไหล่ไปพร้อมกับเย่หยานอยู่ก็กวาดสมบัติล้ำค่าไปได้ไม่น้อย เย่หยานอยู่ได้ลูกแมงป่องที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ไป2ตัวทำให้นางรู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก ในที่สุดลูกแมงป่องก็ถูกเก็บไปจนหมด แล้วการแย่งชิงสมบัติก็สิ้นสุดลง ที่เย่หยานอยู่ได้รับลูกแมงป่องยักษ์ที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุด2ตัว ก็เพราะได้รับความช่วยเหลือจากแมวขโมยตัวน้อย นางจึงได้ชื่นชอบและเชื่อใจมันอย่างไม่รู้ตัว ชายชุดสีเลือดและชื่อกุ้ยอับอายเล็กน้อย ตั้งแต่เริ่มต้นแข่งขันแย่งชิง พวกเขาก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบเย่หยานอยู่มาตลอด โดยเฉพาะการคงอยู่ของแมวขโมยตัวน้อย ยิ่งทำให้เย่หยานอยู่ราวกับปลาที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ เจ้าเฟิงวิเคราะห์ลูกแมงป่องที่ตนได้ครอบครอง เขาคิดว่าระดับของสายเลือดมันเทียบเคียงกับลูกแมงป่อง2ตัวที่เย่หยานอยู่ครอบครองเป็นอย่างน้อย แต่สติปัญญาสูงกว่า จิตตั้งมั่นก็เข้มข้นกว่าและแข็งแกร่งกว่า ทั้งด้วยสายเลือดผันแปรของมัน ความสามารถในการพัฒนาย่อมยากที่จะคาดเดาได้ในอนาคต อัจฉริยะจากตำหนักผาดำและตำหนักมารจันทราหลายคน มองเจ้าเฟิงด้วยความเคลือบแคลงสงสัย ที่อีกฝ่ายยืนนิ่งไม่เข้าไปแย่งชิงลูกแมงป่องยักษ์ เจ้าเฟิงจึงเบี่ยงเบนความสนใจ โดยการนำศิลารอยหมึกสวรรค์มาบดเป็นผง แล้วเทลงบนร่างของหุ่นเชิดศพสำริดคนจากตำหนักผาดำเมื่อเห็นการกระทำของเจ้าเฟิง ต่างก็เต็มไปด้วยความริษยาเกลียดชัง ศิลารอยหมึกสวรรค์ที่เทลงบนร่างของหุ่นเชิดศพทั้งสอง ถูกกระตุ้น ควบคุมด้วยเปลวเพลิงวิญญาณอัศนีของเขา สนับสนุนหุ่นเชิดในการดูดกลืนและฝึกฝนร่างกาย ศิลารอยหมึกสวรรค์สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้ร่างกายและกระดูกได้ แต่ผลของมันยากที่จะรับมือ อาจจะทำลายร่างกายได้อย่างง่ายดาย ทำให้เกิดความเสียหายที่ยากจะฟื้นฟู แต่ถ้าใช้ในการเพิ่มพลังให้กับศพและโครงกระดูก จะส่งผลมากกว่าเดิม2เท่า เมื่อเห็นว่าเจ้าเฟิงใช้เปลวเพลิงวิญญาณอัศนีในการพัฒนาศพ ชื่อกุยที่อยู่ไม่ห่างออกไปก็เผยสีหน้าตื่นตะลึงออกมา วิธีการของเจ้าเฟิงดูเหมือนหยาบกระด้าง แต่กลับสามารถเพิ่มความเร็วในการดูดกลืนพลังของซากศพได้อย่างมหาศาล แม้ว่าคุณภาพของหุ่นเชิดศพจะไม่พัฒนาขึ้น แต่กระดูกของพวกมันรวมทั้งพลังป้องกันแข็งแกร่งขึ้น สามารถรับการโจมตีทั่วไปของขั้นนายเหนือแท้ได้ จากนั้นเจ้าเฟิงก็กระตุ้นธาตุน้ำแข็งแช่ร่างของหุ่นเชิดศพก่อนเก็บเข้าไปไว้ในบัวดำเหมือนเดิม มันเป็นการสร้างภาระให้ร่างกายด้วยเพลิงอัศนีก่อน จากนั้นจึงใช้พลังความเย็นในการสร้างสมดุลให้กับร่างศพ ชื่อกุ้ยมองก็ยิ่งตื่นตะลึง ส่วนเย่หยานอยู่นั้นไม่ได้ใส่ใจกับการกระทำของเจ้าเฟิง นางค่อนข้างที่จะขยะแขยงซากศพเหล่านี้ จึงไม่แม้แต่จะชายตามอง ตอนนี้นางกำลังมีความสุขอย่างมากกับผลผลิตที่นางเก็บเกี่ยวได้ และที่แมวขโมยตัวน้อยนำมาให้ แผนครึ่งแรกเป็นไปได้ด้วยดี ระหว่างทางเจ้าเฟิงยังคงรักษาสีหน้าไล่ตามนายเหนือแท้ทั้งสามไปอย่างกระชั้นชิด ทันใดนั้นเอง ผนังภูเขาปรากฏหินที่ส่องประกายสีดำขึ้น ไอสวรรค์เข้มข้นกว่าปกติ ดวงตาของเจ้าเฟิงส่องประกาย ในนี้มีผลโลหิต มันมีขนาดเท่ากำปั้น ผิวส่องประกายสีแดงสดโปร่งใส ปราณจิตวิญญาณแพร่กระจายออกมาอย่างเห็นได้ชัด เจ้าเฟิงยืนอยู่ที่รอบนอก ดวงตาเทพเจ้ากวาดมองอย่างรวดเร็ว เห็นเห็ดอินตูและยาคืนชีวิต เห็ดอินตูนั้นเป็นเห็ดหน้าตาธรรมดาที่ดูเน่าเปื่อย ให้ความรู้สึกหนักหน่วงหดหู่ ส่วนหญ้าคืนชีวิตนั้นงอกขึ้นในบริเวณที่ต้องทั้งแสงตะวันจันทรา ส่องประกายสีเขียว ส่งกลิ่นอายจิตวิญญาณบริสุทธิ์ที่ไม่มีวันดับสูญออกมา เห็ดอินตูมีคุณสมบัติในการฝึกฝนซากศพที่ยอดเยี่ยม หากได้ครอบครองหุ่นเชิดศพจะพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด ขณะที่คนอื่นกำลังตื่นเต้น แต่เย่หยานอยู่กลับมุ่นคิ้วเข้าหากัน ยอดสมบัติล้ำค่าส่วนมากในที่แห่งนี้ไม่มีประโยชน์ต่อศิษย์สำนักฝ่ายธรรมะเช่นนางมากนัก นางคิดว่าจะเก็บหญ้าคืนชีวิตและผลโลหิต ส่วนของมารที่ไร้ค่าสำหรับนางก็จะทำลายทิ้งเสีย อีกสองคนพอจะรู้ได้ถึงความคิดนี้ของนางจึงร่วมกันเข้าโจมตีหญิงสาว ส่วนเจ้าเฟิงก็หลอบเร้นออกจากสายตาผู้คนไปอยู่ที่มุมหนึ่ง แสดงท่าทีไม่เข้าร่วมการต่อสู้ ไม่เข้าแย่งชิงสมบัติ ยอมที่จะก้าวถอยไปข้างๆด้วยตนเอง คนอื่นๆจึงไม่ไล่ตามไปโจมตีเขา แต่ความจริงแล้วความวุ่นวายนี้คือสิ่งที่เจ้าเฟิงต้องการ ชื่อกุ้ยและเย่หยานอยู่รู้ดีว่าเจ้าเฟิงกำลังรอโอกาสในการฉกฉวยตอนที่คนอื่นตกอยู่ในอันตราย แต่แล้วเจ้าเฟิงกลับนั่งลงที่มุมหนึ่ง เพราะเขารู้ดีว่าตนไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ยอสมบัติเหล่านั้นยังไงก็ต้องตกเป็นของนายเหนือแท้ทั้งสาม ตอนนี้แผนของเขาเข้าสู่ช่วงที่สำคัญที่สุดแล้ว เจ้าเฟิงนั่งดูนายเหนือแท้ทั้งสามต่อสู้กัน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นวิชาดวงตาที่แปลกประหลาด น่าหวาดกลัว เมื่อเห็นว่าวิชาที่ใช้ทำให้มีจิตวิญญาณอาฆาตสัมภเวสีทั้งหลาย เอื้อมมือที่แห้งกรัง แล้วก็กรงเล็บแหลมคมของพวกมันออกไปอย่างกระหายเลือด ฉุดรั้งร่างกายของเย่หยานอยู่ไม่หยุด อ้าปาก ปากที่อ้ามีหยาดเลือดไหลย้อยออกมา สิ่งที่ได้เห็นทำให้สถานการณ์ในแดนต้องห้ามร้อยหลุมศพถือว่าน่ากลัวเพียงนิดเดียว พลังนั้นมีอยู่จริง แม้ว่าตาเปล่าจะมองไม่เห็น แต่ร่างกายรับรู้ได้ตามสัญชาตญาณถึงความหดหู่หนาวเย็น ครั่นเนื้อครั่นตัวน่าขยะแขยง มันคือวิชาเนตรวิญญาณอาฆาต เป็นวิชาดวงตาต้องห้าม เย่หยานหยูมุ่นคิ้วเข้าหากัน ทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่สบายตัว จากวิชาที่ชื่อกุ้ยใช้เล็งใส่นาง ในสมองของนางเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องของวิญญาณอาฆาต ทำให้จิตใจสั่นสะท้าน พลังในร่างไหลออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง เจ้าเฟิงรู้สึกเสียดายที่ดวงตาเทพเจ้าไม่อาจคัดลอกวิชานี้ได้ เพราะมันต้องใช้ธาตุวิญญาณซึ่งเขาไม่มี ตอนนี้เจ้าเฟิงเริ่มเป็นห่วงเย่หยานหยูอยู่บ้าง ถ้านางแพ้แผนของเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงและยากขึ้นหลายเท่าตัว ในแผนของเขาเย่หยานหยูจะต้องสามารถไล่ต้อนนายเหนือแท้ทั้งสองได้ หรือไม่ก็อยู่ในสภาวะคานอำนาจกันจึงจะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แต่แล้วเย่หยานหยูก็ใช้แสงจันทรากระจ่างฟ้าชำระล้างวิญญาณอาฆาตบางส่วนที่เกาะเกี่ยวอยู่รอบกายของนางไป แล้วนางก็โดนชายชุดสีเลือดใช้วิชาอันเหี้ยมโหดปะทะเข้ากับแสงจันทรากระจ่างฟ้าของเย่หยานหยู จึงสามารถคานอำนาจวิชาของนางได้ในระดับหนึ่งและกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง ชื่อกุ้ยใช้เนตรวิญญาณอาฆาตอีกครั้ง เหล่าคนของตำหนักมารต่างก็อยากช่วยสนับสนุนผู้นำทั้งสองของตน จึงพากันสาดเลือดของตัวเองไปยังดวงจันทร์โลหิตเหนือศีรษะ เพื่อเพิ่มพลังจันทร์โลหิตกลืนวิญญาณวิชาของชายชุดสีเลือดทำให้พลังวิชาของนายเหนือแท้ทั้งสองเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พลังต่อสู้สูงขึ้นเกือบจะหนึ่งเท่า เย่หยานอยู่ยังไม่ยอมใช้ก้าวเสี้ยวจันทร์พิฆาตออกมา ในฝ่ามือของนางมีดาบล้ำค่าโปร่งใสขึ้นทุกครั้งที่เงาดาบแสงจันทร์วาดออก แสงจันทร์จะส่องสว่างเจิดจ้าขึ้นจนถึงขีดสุดพลังไร้ที่ติ ทำให้โครงกระดูกขั้นนายเหนือแท้ตัวหนึ่งของชื่อกุ้ยแขนขาดออกข้างหนึ่งจันโลหิตกลืนวิญญาณถูกผ่าครึ่ง พลังของดาบพลังของเพลงดาบราวกับสามารถเหยียดหยามทุกสิ่งได้ เมื่อใช้ออกจนถึงดาบที่5ชื่อกุ้ยและชายชุดสีเลือดต่างก็ล่าถอยอย่างตื่นตะลึงเหล่าวิญญาณอาฆาตก็สลายไปดาบที่8บทขยี้จันโลหิตกลืนวิญญาณลงอย่างสมบูรณ์ชายชุดสีเลือดถูกพลังสะท้อนกลับล่าถอยพร้อมกระอักเลือดบนร่างมีบาดแผลลึกถึงกระดูกขึ้นดาบที่9ที่รุนแรงน่าพรั่นพรึงที่สุดก็กำลังจะถูกใช้ออกเพื่อจบทุกสิ่งแต่ตอนนี้ร่างของเย่หยานหยูกระตุกวูบหน้าซีดลงเล็กน้อยไอสวรรค์ในร่างของนางไม่พอดาบที่9จึงสลายหายไปเจ้าเฟิงเข้าใจถึงสถานการณ์อย่างชัดเจน9จันเสี้ยวพิฆาตทำให้นายเหนือแท้ฝ่ายชายได้รับบาดเจ็บชื่อกุ้ยสูญเสียความสามารถไปอย่างมากศิษย์ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเมื่อครู่ตายไป 3-4 คนเจ้าเฟิงรู้สึกยินดีที่ตนเองไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์วุ่นวายของ3ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้และไม่ได้ฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ ตอนนี้3ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้ตกอยู่ในสภาวะคานอำนาจได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าเฟิงนำน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราออกมากินเข้าไป1หยดเขารู้สึกว่าความคิดของตนชัดเจนเฉียบแหลมขึ้นขอบเขตจิตวิญญาณเข้าสู่ระดับที่สูงกว่าเดิมไปเล็กน้อยตลอดการต่อสู้ตั้งแต่เริ่มจนจบเจ้าเฟิงนั่งอยู่ที่เดิมราวกับเป็นเพียงผู้ชมคนจากสองสำนักต่างมองไปยังเจ้าเฟิงด้วยสายตาแปลกประหลาดแม้แต่ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้ทั้งสามยังแบ่งความสนใจมายังเจ้าเฟิงตอนนี้เย่หยานหยูพาแมวขโมยตัวน้อยพุ่งตรงไปยังสมบัติล้ำค่าบนกำแพงภูเขาราวกับสายฟ้าฟาดชื่อกุ้ยและชายชุดสีเลือดรีบพุ่งไปขัดขวางแมวขโมยตัวน้อยแต่มันก็หายวับไปขณะที่เย่หยานหยูวาดดาบออกไปทำให้สองยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้ต้องล่าถอยนางเลือกเก็บสมุนไพรในตำนานยาคืนชีวิตส่วนแมวขโมยตัวน้อยวาดแส้ออกพุ่งตรงไปยังผลโลหิตทำให้ในตาของชายชุดสีโลหิตเกือบที่จะถลนออกจากเบ้ารีบพุ่งตรงไปยังแมวขโมยตัวน้อยแต่ก็ไม่ทันซะแล้วเพราะมันคว้าเอาผลโลหิตเอาไว้แล้วพุ่งตรงไปยังเห็ดอินตูอย่างคล่องแคล่วก่อนที่จะกินมันเข้าไป นั่นทำให้ใบหน้าของชื่อกุ้ยซีดเผือดอย่างตื่นตะลึงแทบที่จะเสียสติ ส่วนเจ้าเฟิงยังคงนั่งอยู่ที่เดิมด้วยสีหน้านิ่งเฉยราวกับเซียนผู้ละทางโลกเขาทำตามแผนที่ตนกับแมวขโมยตัวน้อยวางไว้ตอนที่แมวขโมยตัวน้อยกลืนเห็ดอินตูเข้าไปก็ถือว่าแผนการสำเร็จแล้วแต่ตอนนี้แมวขโมยตัวน้อยเองก็ตกอยู่ในอันตรายนายเหนือแท้ฝ่ายชายทั้งสองพุ่งไล่ตามล่ามันด้วยความโกรธแค้น ทำให้เย่หยานหยูเผยความกังวลออกมาแมวขโมยตัวน้อยไม่ได้ขอความช่วยเหลือและไม่อาจที่จะเข้าใกล้เย่หยานหยูได้ทำได้เพียงหนีไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามแต่ทิศทางที่มันหนีไปก็คือเจ้าเฟิง มันทำให้ใจของเย่หยานหยูกระตุกวูบเกิดความคิดที่จะขัดขวางนี่คือเวลาแสดงความจงรักภักดีของแมวขโมยตัวน้อยทันทีที่ไปถึงร่างของเจ้าเฟิงมันก็จางหายไปทันทีชายชุดสีเลือดและชื่อกุ้ยพุ่งตรงมายังเจ้าเฟิงอย่างประสงค์ร้ายคำรามลั่นให้อีกฝ่ายส่งมอบแมวขโมยตัวน้อยออกมาเจ้าเฟิงถึงกับผวาการกระทำของแมวขโมยตัวน้อยสร้างอันตรายถึงแก่ชีวิตให้กับนายเก่าของมันทำให้เย่หยานหยูเผยสีหน้าเข้าใจและยินดีออกมาเจ้าเฟิงทั้งหงุดหงิดกราดเกรี้ยวคว้าใบหูของมันแล้วโยนออกไปขณะที่แส้อสรพิษโลหิตลึกลับยังคงพันอยู่รอบผลโลหิต เย่หยานหยูไล่ตามไปให้ความช่วยเหลือแมวขโมยตัวน้อยอย่างเร่งรีบ เข้าปะทะกับสองผู้ฝึกตนในขั้นนายเหนือแท้อย่างรุนแรงเจ้าเฟิงยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิมอย่างเฉยเมยแผนการอีกขั้นสำเร็จแล้วเพราะในกำไลมิติของเจ้าเฟิงมีเห็ดที่มีรูปร่างคล้ายเน่าเปื่อยเห็ดอินตูนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าเฟิงเขาพยายามอดกลั้นความตื่นเต้นดีใจเมื่อรวมเห็ดอินตูเข้ากับถุงพิษแมงป่องยักษ์มันจะกลายเป็นพิษที่รุนแรงเมื่อหุ่นเชิดศพสำริดเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้และมีพิษร้ายแรงทั้งสองชนิดนี้ความสามารถของมันจะมีมากขึ้นมีประโยชน์มากกว่าเดิมเจ้าเฟิงได้วางแผนนี้เอาไว้ตั้งแต่เห็นแมงป่องยักษ์โบราณ เขาใช้เวลาที่สถานการณ์ยังวุ่นวายนำเห็ดอินตูใส่เข้าไปในบัวดำ ที่เจ้าเฟิงไม่ได้เลือกผลโลหิตแต่เลือกเห็ดอินตูเพราะเขาไม่ได้อยากสร้างแรงคุกคามต่อเย่หยานหยูเขายังอยากเข้าไปในสำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่างอีกอย่างการกินผลโลหิตเจ้าเฟิงยังต้องปิดด่านฝึกตนกว่า4คืนจึงจะสามารถเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้ได้แต่ในที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายเขาคงไม่มีเวลามากมายขนาดนั้นมาทะลวงขั้นแน่นอนส่วนเห็ดอินตูเป็นวัตถุดิบในการเพิ่มระดับของหุ่นเชิดศพไม่มีประโยชน์ต่อเย่หยานหยูมันย่อมไม่อยู่ในความสนใจของนางและด้วยนิสัยที่มักจะกลืนกินสมบัติล้ำค่าเข้าไปราวกับเสียสติของแมวขโมยตัวน้อยแล้วจึงทำให้นางไม่ได้เอะใจอะไร ชื่อกุ้ยที่อยากได้เห็ดอินตูก็คิดว่ามันคงอยู่ในท้องของแมวขโมยตัวน้อยและถูกย่อยไปแล้วเจ้าเฟิงแบ่งเห็ดอินตูออกเป็นสองส่วนให้หุ่นเชิดศพสำริดทั้งสองกินเข้าไปไม่ช้ากลิ่นอายความแข็งแกร่งของหุ่นเชิดศพทั้งสองก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกลิ่นอายบนร่างของพวกมันถือได้ว่าเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้ขณะที่คนอื่นกำลังต่อสู้กันเอาเป็นเอาตายเจ้าเฟิงก็ใช้สติในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับหุ่นเชิดศพของตนเย่หยานหยูและแมวขโมยตัวน้อยแย่งชิงสมบัติล้ำค่าไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง และยังได้ทำลายสมบัติล้ำค่าที่ไม่มีประโยชน์ต่อตนเองไปด้วยตอนนี้ผลโลหิตตกไปอยู่ในมือของเย่หยานหยูแล้วแต่นางก็ไม่ได้กินมันเข้าไปในทันทีไม่นานยอดสมบัติล้ำค่าบนกำแพงหินสีดำก็ถูกเก็บไปจนหมดตลอดเวลาเจ้าเฟิงนั่งอยู่ที่เดิมเมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลงเขาจึงลุกขึ้นเดินไปหาเย่หยานหยูเพื่อขอแลกน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราสองหยดกับวารีแห่งชีวิตและยาคืนชีวิตครึ่งหนึ่งเย่หยานหยูสงสัยว่าตนเองฟังผิดไปหรือไม่นางเกือบจะเสียสติแทบจะลงมือจัดการอีกฝ่ายที่เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแต่กลับต้องการถึงครึ่งหนึ่ง คนจากตำหนักผาดำตำหนักมารจันทราต่างก็มองด้วยสีหน้าแปลกประหลาดการขอแลกเปลี่ยนที่ไร้ยางอายในระดับนี้แม้แต่จากอีกสองตำหนักที่เดินในเส้นทางอธรรมก็ยังไม่อาจทนดูได้อีกต่อไปแต่เจ้าเฟิงยังคงมั่นใจมีท่าทีเยือกเย็นแน่ใจว่าเย่หยานหยูจะยอมมอบออกมาแต่อีกฝ่ายกลับหงุดหงิดกราดเกรี้ยว ดูเจ้าจะฝันหวานไปหน่อยเสียแล้วกระมัง นางเริ่มลังเลที่จะแนะนำเขาให้เข้าร่วมกับสำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่าง เจ้าเฟิงก็เอ่ยขึ้นมาอย่างไร้ความรู้สึก ตามข้อตกลงของเราท่านต้องยินยอมให้ความช่วยเหลือข้า3 ครั้งนี่นับเป็น1 ครั้ง ได้ยินอย่างนั้นเย่หยานยูก็ถลึงตา เจ้าต้องการย่าคืนชีวิตเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าต้องการที่จะช่วยคนที่สำคัญที่สุดของชีวิตบางคนหากเจ้ายินยอมที่จะล้มเลิกพันธะสัญญาโลหิตกับแมวขโมยตัวน้อยข้าก็จะลองพิจารณาดู ติดค้างคนผู้หนึ่งเอาไว้น่ะ เจ้าเฟิงหมุนตัวกลับเมื่อการเจรจาล้มเหลวเขาก็ไม่ได้ลนลานเขายังมีอีกสองทางที่จะทำให้สามารถครอบครองหญ้าคืนชีวิตได้หลังจากต่อสู้แย่งชิงกันอย่างรุนแรงสามยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้บาดเจ็บสาหัสไอสวรรค์เสียหายไปหลายส่วนเย่หยานหยูออกจากถ้ำต้องการสถานที่ห่างไกลและเงียบงันในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บสำหรับนางการกัดกร่อนของจิตวิญญาณยากที่จะฟื้นฟูขณะที่นั่งเฝ้าดูเย่หยานหยูฟื้นฟูพลังเจ้าเฟิงก็เอ่ยขึ้น อาการบาดเจ็บของการกัดกร่อนดวงวิญญาณ รวมทั้งพลังที่เสียไป ไม่ใช่สิ่งที่ยาจิตวิญญาณทั่วไปจะรักษาได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าเจ้าจะกินหญ้าคืนชีวิตเข้าไป ส่วนมากก็ส่งผลเพียงแค่ร่างกาย รวมทั้งพลังชีวิตที่สูญเสียไป ไม่ส่งผลต่อการฟื้นฟูดวงวิญญาณมากนัก อย่าบอกนะว่าเจ้าเข้าใจในศาสตร์แห่งยาด้วย จากการวิเคราะห์ของข้า ยาจิตวิญญาณในมือของเจ้าจะสามารถรักษาจิตใจให้กลับมาสู่สภาวะปกติได้ ต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งเดือน จะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของดวงวิญญาณ และพลังที่เสียไปได้หรือไม่ยังไม่แน่นอน ทั้งยังไม่อาจรักษาอาการบาดเจ็บที่อาจส่งผลในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ เจ้าเฟิงยิ้มออกมา ขณะที่เย่หยานอยู่อดที่จะเผยความรู้สึกประหลาดใจออกมาไม่ได้ เพราะจากการวิเคราะห์ของเขาถูกต้องทุกอย่าง เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเข้าทางของตน เจ้าเฟิงก็รีบเอ่ยต่อ ความจริงแล้วตอนที่ข้าเข้าไปในถ้ำข้าได้ครอบครองน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทรามา ของเหลวนี่สามารถชำระล้างดวงจิตวิญญาณทำให้สามารถสลายอาการบาดเจ็บจากการกัดกร่อนของวิญญาณอาฆาตที่เนตรวิญญาณอาฆาตสร้างขึ้นได้ ใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 วัน อาการบาดเจ็บของดวงวิญญาณก็จะฟื้นฟู ไม่มีอาการบาดเจ็บซ่อนเร้นในอนาคต พูดจบเจ้าเฟิงก็ไม่พูดอะไรอีก เมื่อไตร่ตรองดูให้ดีแล้ว สุดท้ายเย่หยานอยู่ก็ยินยอมที่จะแลกเปลี่ยน แต่นางก็ไม่ได้ยอมแลกเปลี่ยนในทันที เพราะกังวลว่าเจ้าเฟิงจะเล่นตุกติกกับนาง เจ้าเฟิงจึงนำน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราออกมาใช้ต่อหน้าอีกฝ่าย ระหว่างนั่งเฝ้ารอดูการฟื้นฟูของเย่หยานอยู่ เจ้าเฟิงก็ไม่ลืมที่จะให้ความสนใจหุ่นเชิดศพทั้งสองในบัวดำ ตอนนี้ร่างกายของหุ่นเชิดศพส่องประกายราวโลหะสำริดปรากฏลวดลายสีเงินดำขึ้น กลายเป็นหุ่นเชิดศพพิษเงินทมิฬ เขาอดที่จะคาดหวังกับแผนการศพพิษของเขาไม่ได้ นี่นับว่าสำเร็จไปแล้วกว่า 6-7 ส่วน จากนั้นเจ้าเฟิงจึงนำถุงพิษแมงป่องยักษ์ใส่เข้าไปในบัวดำอย่างลับๆ แล้วใช้ดวงตาเทพเจ้าควบคุม ใช้พิษเพิ่มพลังพิษให้กับพวกมัน ลวดลายสีดำบนร่างของพวกมันชัดเจนกว่าสีเงิน วันที่ 3 เย่หยานอยู่ก็ออกมาหาเจ้าเฟิง เพื่อทำการแลกเปลี่ยนในที่สุด เจ้าเฟิงยิ้มกว้าง ใช้น้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทรา2หยดแลกเปลี่ยนกับวารีแห่งชีวิต2หยดได้สำเร็จ เขานำมันใส่ไว้ในน้ำเต้ารังวิญญาณ หลังจากที่เย่หยานหยูกินน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราลงไป การฟื้นฟูดวงวิญญาณที่บาดเจ็บของนางก็เร็วขึ้นหลายเท่าตัว ในตอนนั้นเจ้าเฟิงก็เดินเอ้อระเหยอยู่ใกล้ๆหุบเขา เขาค้นหาสมบัติล้ำค่าไปเรื่อยๆ ขณะเดียวกันคนจากตำหนักผาดำมาพบกับทั้งสองเข้า แม้ว่าเย่หยานหยูจะไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อม แต่พวกเขาก็ไม่มีโอกาสชนะ ชื่อกุ้ยจึงส่งสอนข้อความถึงโม่การ ผู้เป็นศิษย์พี่ให้มาสนับสนุนพวกตน โมกานเป็นอัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้ของตำหนักผาดำที่แข็งแกร่งที่สุดที่เข้ามาในนี้ แล้วตอนนั้นเองเจ้าเฟิงก็ทำเรื่องที่ไม่คาดคิดอีกครั้ง เขาเข้าไปขวางทางคนจากตำหนักผาดำทำให้สีหน้าของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด พวกเขาต่างกดเสียงต่ำ เอ่ยคำข่มขู่กดดันเจ้าเฟิงด้วยความโกรธแค้น แต่ก็ไม่ได้ผลีผลามลงมือออกไป ขณะที่เจ้าเฟิงกำลังเผชิญหน้ากับคนของตำหนักผาดำ ชื่อกุ้ยได้เอ่ยชักชวนเขาในฐานะของคนที่สนใจศึกษาศาสตร์แห่งศพให้เข้าร่วมสำนักผาดำ พร้อมกับเหลือบมองไปยังเย่หยานหยูที่อยู่ห่างออกไป2 ลี้ แล้วประเมินอย่างรวดเร็วว่าระยะทางเท่านี้เขาสามารถฆ่าเจ้าเฟิงได้ก่อนที่เย่หยานหยูจะมาทัน แต่เจ้าเฟิงก็ยังมีท่าทีเยือกเย็นไร้ซึ่งความหวาดกลัว ส่วนเย่หยานหยูก็ไม่ได้สนใจกับเรื่องของเจ้าเฟิงแม้แต่น้อย ราวกับไม่สนใจถึงความปลอดภัยของเด็กหนุ่มคนนี้ นั่นทำให้ชื่อกุ้ยรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก เจ้าเฟิงไม่หวาดกลัวคนของตำหนักผาดำแม้แต่น้อย เขามาเพื่อยื่นข้อเสนอในการแลกเปลี่ยน นั่นยิ่งทำให้ชื่อกุ้ยและคนอื่นๆตื่นตะลึงขึ้นไปอีก เจ้าเฟิงไม่รอให้อีกฝ่ายตอบรับ เขาใช้ดวงตาเทพเจ้ากวาดมองคนทั้งหมด แล้วพาจิตสำนึกรู้ของคนจากตำหนักผาดำไปยังศาลาแสนธรรมดาแห่งหนึ่ง ที่มีตนนั่งอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับอีกฝ่าย คนจากตำหนักผาดำหลายคนค่อนข้างประหลาดใจ เกิดความประทับใจในตัวเจ้าเฟิงอย่างมาก แล้วการเจรจาก็เริ่มขึ้น เจ้าเฟิงต้องการก้ามของแมงป่องยักษ์ที่คนของตำหนักผาดำตัดมา ผลึกกระดูกมารหยินและย่าหมื่นศพ อีกฝ่ายยอมแลกก้ามแมงป่องยักษ์ แต่สำหรับผลึกกระดูกมารหยินที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีของหุ่นเชิดศพ และย่าหมื่นศพที่สามารถเพิ่มพลังฝึกตนของหุ่นเชิดศพนั้น ถึงมีพวกเขาก็ไม่แลก ของแต่ละอย่างที่เจ้าเฟิงแลกเลือกที่จะแลกเปลี่ยนทำให้ชื่อกุ้ยเข้าใจแผนการของเขาทุกอย่าง ชื่อกุ้ยจึงปฏิเสธการแลกเปลี่ยนอย่างเด็ดขาด เจ้าเฟิงไม่รู้สึกผิดคาด มีหรือที่ชื่อกุ้ยจะช่วยศัตรูเสริมความแข็งแกร่งโดยไร้ซึ่งเหตุผล เขาจึงแสดงวัสดุในการแลกเปลี่ยนให้ดู ซึ่งก็คือน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราหนึ่งหยด และศิลารอยหมึกสวรรค์ส่วนหนึ่ง เมื่อเห็นวัสดุเหล่านั้น สีหน้าของชื่อกุ้ยก็แปรเปลี่ยนไป เพราะศิลารอยหมึกสวรรค์เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้เสริมความแข็งแกร่งหลังการซ่อมแซมหุ่นขั้นนายเหนือแท้ของเขา ที่ตัวหนึ่งกระดูกแตกหักเป็นบางส่วน และอีกตัวเสียแขนไปข้างหนึ่งให้เย่หยานหยู ศิลารอยหมึกสวรรค์สร้างแรงดึงดูดมหาศาลให้กับชื่อกุ้ย อีกทั้งน้ำค้างยอดไผ่ตะวันจันทราก็ทำให้เขาไม่ต้องพักฟื้นในการใช้วิชาเนตรต้องห้าม กับคนที่มีขอบเขตจิตวิญญาณสูงกว่าเขาอย่างเย่หยานหยู ในที่สุดชื่อกุ้ยก็ตัดสินใจนำก้ามแมงป่องยักษ์ที่ใหญ่ราวกับกิ่งไม้ออกมาชิ้นหนึ่ง กับผลึกกระดูกมารหยินออกมา แต่หญ้าหมื่นศพพวกเขาไม่มี เจ้าเฟิงแสร้งทำสีหน้ากล้ำกลืนฝืนใจยอมแลกเปลี่ยน ความจริงแล้วเขาจงใจเอ่ยถึงหญ้าหมื่นศพเพื่อทำให้ชื่อกุ้ยไขว้เขววิเคราะห์แผนการของตนผิดและประเมินความสามารถหุ่นของเขาต่ำลงจากความเป็นจริง การได้ครอบครองก้ามแมงป่องยักษ์และผลึกกระดูกมารหยินพร้อมกันถือว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก้ามแมงป่องยักษ์จะทำให้หุ่นเชิดศพพิษเงินทมิฬ ที่มีกรงเล็บแหลมคมขึ้นสามารถตัดผ่านการป้องกันของคู่ต่อสู้ทำให้ผลของพิษแสดงได้ดีขึ้นส่วนผลึกกระดูกมารหยินสามารถเพิ่มพลังโจมตีโดยรวมของมันได้ขณะที่เจ้าเฟิงเดินห่างออกไปแผ่นหลังของเขาอยู่ห่างจากคนของตำหนักผาดำไม่ถึง100 หลามันเป็นโอกาสดีที่จะกำจัดศัตรูของอีกฝ่ายเปลวเพลิงอ่อนจางในดวงตาของชื่อกุ้ยส่องกระจายวูบสีหน้ามืดทะมึนมือหนึ่งยกขึ้นอย่างเชื่องช้าเป็นสัญญาณให้เตรียมพร้อมสำหรับโจมตีคนจากตำหนักผาดำเงียบเสียงลงเลียริมฝีปากตนเองอย่างตื่นเต้นเพียงรอคำสั่งก็จะทำให้เลือดของเจ้าเฟิงสาดกระจายสูญสิ้นซึ่งทุกสิ่ง